เสร็จเนี่ย กินข้าวเด้อพ่อใหญ่เลินเพิ่นลงไปแล้วบังจนพ่อโพดเพิ่น กินข้าวก็ยังน้อย
ก่อยกุ้ง
กินข้าวกับไผบ่แม่น
หืม
กินข้าวกับไผตอบมันได้
เขาก็พอบอกอ๋อย
ไผแน่
ว้ายมาเถอะมันได้ บ่าวงนั่นเองพี่น้อง
บ่วง มาจากทางใด
ฮะเป็นอาจารย์ ของเรามาแต่วัน แล้วเราสิลงทอง
โดยสบายดีผู้บ่าว
สิลงปางทอง
โดยสบายดีเช่นกัน
สบายดี กินข้าวแรกน้ำ
เพราะว่าออยก็มานอนพี่คืนนี้เป็นคืนที่
สอง
ที่สองจ้ะเนาะ
เขายังอยู่ในหัวในสวนสวนสวนข้างนี้
เอาไว้กินให้มันคุ้มได้หนาวเปียกตาย พากัน
กลางกระเพาะนะนี่นะแบบป่า
ดิ้นลง สอนสามบาทด้วยนะ เห็นมันกินจะอิ่มน้อย
เห็นผู้บ่าวกินแล้วก็
มันอย่างอะ นางก็ มันก็ครับและท่าล้มขนาดเลย
เมื่อคืนนี่ก็พากันย่างกันเบิดคืนพี่น้องเอ้ยนี่ ปีกเป็ดนะคะ
เดี๋ยวท่าท่าล้มโอ้โหข่าวแห้งมาแล้ว
ก้อยกุ้งกับแกงหน่อไม้พี่น้อง
เขามันทอดมันก็แซ่บ
ไข่แห้งกด
มันอยากให้
เล่นมะเขือให้ผักแก้ม
บอก
เล็ดเข้าไปเถอะ
อยู่
นี่ไปนี่
มึงไปให้มึงให้กี่ แล้วแต่
เป็นอะไรก้อยกุ้งแซ่บบ่แซ่บ สมอยากเยอะ
แซ่บเลย
ก้อยสมักกอกพี่น้องก้อยกุ้งนะคะ ไปสอนที่น้องบัวนะคะคนในเฮือนนี่ ฉันบ่ให้สอนนะคะพายอยากกับฉันบ่ให้สอน เออฮักก็สิสอนมื้อนี้เฮ้ยแต่เกี่ยวเขาแล้ว
เขายันปี
You understand?
เขายันปีอ่ะ เกลืออยู่เกลืออยู่
คืนเที่ยงคืนค่ะหลอกเล่นเงินเด็กน้อย เด็กน้อยหาย
ข่าวหนามา ว่าเงินเล็กน้อย
ยินแต่เสียงโฮงโฮงโฮเจ๋ง
น้ำประทัน
แดง นี่ปีเป็ด ปิ้งปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดมีแต่ปีกบ่มีเห็นโต
ย่างอีก
สินั่งใส่จังเช็ดกู
ย่างไปเอาน้ำอีก เนื้อย่างกึ่ง
ขอโทษด้วยพี่น้อง
อ้าว
เจ้าอยากเห็นแนวได้บ่เดี๋ยวนี้นะ
โอ
หืม้
ยสิถือออกอยากไปนั่งนี่เฮ้ย
เสียมอยู่คือกบข้าวเบ้าเนี่ย
ผู้บ่าวมาแล้วเฮ็ดหยังก็บ่ถืก
หาว่าเขาสิเสียหายหาเปล่าผู้บอกผู้ว่าเนาะ
โดย
เรามีเมียแล้วซะ
มีแต่
แล้วกับผู้บ่าว
ถ้ามีก็บ่เอิ้นแล้วซะผู้บ่าว
พวกเขา
<laughs> พวกเขา
อืม
ที่ไปบ้าบ้านโพอยู่ให้เพิ่นเลิกกัน
มันยังขวง
ไปว่าบ้านโพน
ก็ได้หมด
เนาะ
โอ้ยเป็นกุมงกุมารได
กินน้ำแดง
หมู่
<laughs>
กินน้ำแดง
บอกว่ามันจะเอาน้ำกิน เราแข่งข้าวนะ
นี่น้ำแดง
น้ำดื่ม
โอ้ยกูย่างหลายก็
โอ้ยปกติมันก็ย่างอยู่แล้วมือนึงก็ได้เทื่อ
เด้น้ำกินแล้วเอามาให้ก็ได้
มุดลงกินหันนะ จบในหนองนั่นบ่เห็นดอกว่ามันขุ่นมุดลงกินในลือ ในพื้น
บอกว่าสอดเอาหลายๆสอดเอาหลายๆไปหาจำนี่เมื่อต้น
เบิดนะ เอาอย่างเบิดเนาะ
อย่ามันมืดน้องเลยหรอก
ก้อยกุ้งใส่จานนาบริสมกับกุ้ง
ละมาอีกแล้ว
เอาเบิ่งคือว่าในหม้อน่ะบักลายหนึ่งเฮ้ย
สิใส่จานอันนี้มากระบอก
มีกระดำเนาะ
อืม
ไปขึ้นไม่จัง
มันบอก
โอ้ย จีแม่
บอกกันจิต
นี่
มันสิเบิดเหรอ
มันบอก
โอ้ย
เอามันมีนะเพิ่นอยากได้ใส่อีน้อย
ขวา
เอามาเต็มกระตา
หอมนี่แหละ
คอยเริ่มคิดคอยเอาแต่พักกันในสวนนี่เด้
หัวมึงบ่ไปคิด พี่เจ้ามาฮอดพี่จังว่าแล่นแบบนี้แล่นจักแล่นหาอีหยังพะบ่พะบ่อยู่ พักมันก็เก็บไปซองกะละมังก็มันสิเฮ็ดงานดอง อืมมันเป็นก้อยกุ้งบัก
เดี๋ยวปิ้งปีกเป็ดกันนะพี่น้อง
จะว่ามาเห็น
ปิ้งปีกเป็ดพี่น้องจ๋า
เป็นมาเยือน เก่งโดนบ่
แม่น
เป็ดก็หลายโตด้วยนี่นะเพื่อสิได้ซ้ำนี่
ไม่ใหญ่
เอาเงินเจอแล้วลงเงินไปยัง ก็จะลงไว้แต่
บริเงียนเอเป็นการเดียวที่ ลูกที่เวีย ไปทำธุระให้
แช่ถุงหนึ่งไปแต่มาครึ่งหนึ่ง
ก็บอกมด
ยังมีไฟกินเด้เมื่อคืนกัน
ติดบ่ กูสินั่งแหกอยู่ดิ ถ้าพูดนะครับยังแตงโมบ่ พูดแซ่บอยู่
ใช่
ไม่ค่อยวัน
เขาปลูกดอกไม้
อ๋อ
ทั่วให้หน้าใหญ่
น้ำน้ำน้องเย็น จ่อย
ไปสอนจากนะ
ค่อยเนี่ยเลยกับนาง
ควงขวงนี่อยากกินแนวหมู
คุณเจ้าคือปัญหาฝ่ายนี้ไปสอน
โอ้ยป่านนี้จะได้กินบ่ ข้าวแข็งเลย
โอ้สอนตอนนี้ก็บ่กล้าลงแล้ว
สั่งคือร้านอาหารตามสั่ง
สั่งก็ได้เนอะ บ่กินบ่
เคยกินข้าวแดงใช่ไหม
มาเกินกินข้าวแล้ว มาเด้อมาเด้อเลย มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาสิเบิดเลยเด้อมีหยังสามบาทสิบบาท
เฮ้ยเพิ่นจมอันปลูกหมักโมกับปลูกหมักข้าวโพดหมักโพดกับต้นละหมากเพื่อสิปลูกได้ หมักโมกับชาวบาทจุดทั้งโหดหน้าทั้งขั้วจนอยากตาย
อันนี้ก็คือกินเงินน่ะ
อันนั่งกินนั่งกิน
แต่งคือกัน เอาเสร็จ
อันนี้ง่ายข่อย บ่แม่นพ่อเขาได้เจ้าเบิ่งดีๆ
อืมดอก
กินยังมือ
อ่าขั้นพ่อเจ้ายังคือยังรอเราเอาการตอนนี้นะเว้ย
อยู่ อืมท้องยังไข่
เออนั่นแหละเดี๋ยว
ลูกประมวล
เอาขึ้นมาแห้ง มาตั้งพี่กัน
เมื่อลาน้ำแข็งมันคือว่าเอาใส่กระลงกระลง ตัวดินเด้งาม
จะกินน้ำกินน้ำกินจำป่าเว้น
เมื่อยเฮ้ยพวกทุเรียนให้หนึ่งอะบ่ได้ไปคั่วสั่น
เอ๋ฉีดยาฮอร์โมนให้มันนะตอนเมื่อคืนก่อน ยาบำรุงยาฮอร์โมน
คั่วอีหยังก็เมื่อย
ข้าวโพดต้นบักใหญ่นะ
แต่ที่ล่มเนาะ
งามเลย น่าจะเคยเห็นต้นต้นข้าวโพดใหญ่
โคตรกัน
ปกติไม่ได้ใหญ่งามปาน
เขามันล้มแห้งๆอะลงล่มเลย
ข้าวโพดแม่ดอยแม่บักดอย
ล้มเขาบางหันล้มหมด ไม่ได้อยู่เลย โอ้ยครับตกความเสร็จเลย
มามาจำ
ก่อนไป
นอนนอนอันนี้บ่
น้องไม่
นอนเตียงข่อยนี่
เดี๋ยวนั่งสับหน้าตา
คุณแล้วไปนอนอยู่เรือน
ใส่ชากินชอบแก้ทุกคนเมาว่า
นอนเฮือน
นอนเฝ้าเรือนเขา
สันลงไปสอนกุ้ง
เขาเฮือน
แกงหน่อ
ช่วง
ให้เขา
ไม้ใส่ชาได้นะ
มันนำเดียวเลยกับช่วง
เออ
เขาขอโทษ
เออ
เมาว่าสัน
นอนเฮือนให้เขา
เป็นตัวอย่างเลย
นอนคนเดียว
พากินแก้วสองแก้วพอเมาเอา วินบึบบึบ อืมจริงพระเจ้าพระพระดองแซ่บบ่ แกงหน่อไม้ใส่ชาบักเอื้อสูตรบักเอื้อ
ปลาตด แมลงดีดเลย รับเลย
ไปอยู่
นั่งกันเยิ้มพักกันเยิ้มเยิ้ม
จำป่าทุกคนเอาไปกินกับมึงเว้นนี่
น้ำแห้งจะตาโปลงปก
มาเผามา มันลนไผ่แล้วมันกินมันก็เพี้ยเพี้ยครับ
อืมเอาไม่มากนะ
ปีนเฮ้ย
ไม่ไม่
อื
น่าไม่ไม่แล้ว
ม
ไม่นี้
อีกเป็ดนิโกร ไอ้แห้งโคตรเลยนะ
เอาเลย
แนวนี้แนวขีดมันกัน
กินไหมกินเขาเอายังเฮ็ดผักกันเห็ดยังไง
กินแล้ว กินจะเว้นแล้ว
เนี่ยเราได้
ลุงทอง เหลือ
กินอิ่มไปเจ้ากินเบิดกุ้ง
คืองานเขาแน่ มา ช่องพวกนี้แน่
งานหลายเนาะ
มาบากเขางานเขา
แต่เราละ
อ้าวเจ้าเฮ็ดไปโลดเป็นอะไรกันเรื่องแต่โลด
เดี๋ยวนี่
ผู้บริวารจะกินไปอะไรก็ไม่ต้องท่วงเขาพี่น้องเลย
แม่นแล้ว
แน่เพื่อนฉันยังหยุดไปเฮ็ดแล้วบ่เนี่ย
เนี่ยแล้วแล้ว จะงบจำนั้นบันไดขึ้นแต่บ่ทันมีแล้วแล้ว
ครบนะจะไปแย่อะไรในน้องเป็นน้ำสางนะ
โอ้เขาได้
โอ้ยเพิ่นไปเอาหูหาหก
หก ห้าหกคน
เอานะฮะ
แล้วเงาอันมองอันน้องใกล้ๆกันแล้ว
อ๋อตีเตียงนะ
เจอแล้วเทวแล้วเออ
เออเออ
น้องต่างก็เห็นหัวปลุกปลุกคอยลงไป
ไปหันเวลา
คอยเบ็ดไปขอออกขอออก
อีซีไปก้นแป๊บเดียวนะมื้อนั้นน่ะ มื้อเฮาไปลงป่านะเฮ้ยเนาะ
ไม่ แม่ก็ตั้งเที่ยโต สองหูห่าง
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
แบบว่าไต่
ออกไปน้ำนะพี่
ไต่
ปี๊บจนข้ามพี่น้องเอ้ยเบิ่งในแต่ละคนก็ยังอยู่ ในสวนนะคะ บ่มีก็ยังเฮ็ดข้างบ่มีไผช่วยเพิ่นนะคะ ปี๊บ <laughs> เป็นตา เป็นตาล่ำตารวยนี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกน่ะเป็นตาล่ำตารวยเป็นตาสิได้ขายเออเดี๋ยวคือมาโลละร้อยสองร้อยนะคะกำลังจ่อดอกจ่อหยังค่ะจ่อกล้ามเครือนี่ขึ้น นี่ว่าสิพากันใส่ตะนางพี่น้องตะนางอย่างนะมันลามขึ้นมานี่
เดี๋ยวว่าตะล่ำตะรวยต่อ
<laughs>
ถุงละยี่สิบบาทยังไม่มีผู้ซื้อ
ยังขายยากเลยพี่น้องเห็นบ่พี่น้องปีกายนี่พากันไปขายตลาดยังบ่เช้านะเออเทื่อเรือมาถุงสองถุง เออแล้วก็ไปเลาะขายมันเบิด
เจ้าก็บ่ค่อยได้กินซุมื้อโดนๆกินเทื่อ
แต่ก็ปลูกนะพี่น้อง
คันเฮาเพราะว่าเก็บแทบซุมื้อ
มีความสุขในการปลูกใช่ป่ะแล้วก็ <laughs> โอ๊ย
ออกหน่วยเป็นหน่วยสิใหญ่แล้ว
<laughs> พี่น้องบ่ทันได้ลามขึ้นฮอดหลังคา ออกดอกออกหมากแล้วจ้า เอื้อยอ้ายทั้งหลายเอ้ยบันเป็นหมากเป็นหยังก็คอยอุดหนุนเด้อบ่แน่ทุกยากปากบ่แม่นว่าทุกยากหรอกเพื่อสิเฮ็ดได้เนาะเพื่อสิเฮ็ดมาถึงโอ้ย เข้าสวนแต่ละมื้อค่ำนะคะ ค่ำมืดตื่นตา
นี่แหละเขาเจ้าว่าคันใจบ่เย็นเฮ็ดบ่ได้
แม่นใจบ่เย็นเฮ็ดบ่ได้
กว่าสิได้กินบ่แม่นเรื่องง่าย
บ่แม่นว่าใจเย็นพร้อมนะพี่น้องเอ้ยต้องใจฮักพร้อมเด้ มักในการปลูกการพังพร้อมนะจ๊ะ และกลับมาเบิ่งพี่น้อง ด้านทั้งนี้ก็เบิ่งแน่นะ เด็กๆนะ เลิกการจากถ่ายคลิปแล้วก็บ่ได้อยู่ซื่อๆนะคะ พี่ เพิ่นสิเฮ็ดสวนดอกไม้พี่น้องเฮ็ดสวนดอกไม้นะคะ บักท้ายมันเป็นหนี้กูร้อยห้าสองร้อยห้าสิบพุ้นเด้อ อันนี้คือ ทุ่งตะวันพี่น้องเอ้ย พวกนางปลูกดอกทานตะวันเจ้าค่ะ โอ้ย เป็นตลอดปะชู คือดอกจ้อแจ้อยู่ <laughs>
หัวสีมันพอได้ใส่ปุ๋ยแหม่
พี่น้องเอ้ยมันจ่อดอกแล้วดอกอิหยังก็
คอสมอส
คอสมอสนะคะอ่ะปลูกห้ามปลูก กาว่าสิปลูกอันเอาวิวเอา วิวมันพี่น้อง
สบาย
ปวดเหี่ยวดิชุ
โอ้ยมาเหี่ยวอยู่
สิมาเหี่ยวในนี่
ตัด
โอ้ตาย ตายตายกกกันหัวหน้า
พูดตายเลย
เออตายแล้วกก ดอกตะวันหัวหน้า
สาวยังคือยืดเนี้ย
ผู้หญิงยืนเงียวบ่
สีบรดกระหย่อนเล่านี่เลย
ผู้หญิงยืนเงียว เงียวไปเงียวไปก่อนเด้อช่วยกันลั่นเนาะเงียวไป
ฟ้าโต ทำไปแข็ง
คันแข็งกับ
เห็นมันพูดทางนี้ได้เยอะ
น้ำในหาน้ำเบิดแล้วค่ะ
บ่
บ่เลยเปิดไว้น้ำมันเบิดแล้ว
ได้เยอะทางนี้ไอ้มอน ว่างได้ไหมนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวสิมาหดให้
มา
นี่ วางนี้ มอน
ปลูกปลูกปลูกช่วยกันมาข้ามแล้ว
เดี๋ยวนะเอาน้ำทำทำให้ไอ้อันใช่ไหมครับ
ที่มาตั้งกล้องไว้สิ จับกล้องไปเลยตั้ง
จับกล้องไว้
มาเบิ
ตั้ง่
งเฮ้ย
ตั้งกล้องไป
พาป้าลุงพาพี่น้องมาเบิ่งสวนตะวันนี่สวนดอกไม้
ส่วนของตะวันไง
บรรยากาศให้อะไรให้ มานั่งชมวิวอยู่นี่แล้วก็เลี้ยวลงมากับทุ่งดอกไม้จ้า
ว่า ลายมือนั่น
มือแดงนะ
ฮะ
ลายมือนั่น
อะไร
ลายมือน่ะเบิ่งอยู่แรงอ่ะ
อ้าวเบิ่งเตรีย หัวมึงยังเป็นหนี้กูสองร้อยห้าสิบพุ่น
เออเนี่ยเจ้า
โอ้
เป็นนี่บ้านเนี่ย เดี๋ยวว่าแล้วนี่แม่
เอ๊ะเอ๊ะ ไปตัดสีแล้วรถทางมือแรงนะแล้วที่เขา
ตะเวนคอยคำแล้วพี่น้องจ๋า หาอร่อยงานอยู่ ไปเบิ่งแขกกันค่ะแขกมานะคะแขกมา หลังจากสอนแล้วบ่เอื้อเพิ่นก็เมื่อแล้วจ้ะเพิ่นก็กลับบ้านแล้ว
มานับแล้วครับ บ่ได้ลำไรไว้สนใจ บ่เคยงานเลย
ไม่งามงามเฮ้ยดำคือลือเบิ่งแหน่
ไปงานของของอยู่โอ้ยไล่มือไล่วันแต่แต่แต่ละมื้ออะ
ยังบ่ได้ไล่ยังตื่นมาจักวันหยัง
ปิ้งเป็ดดิโก้พี่น้องเอ้ยให้หมู่เบิ่งแป๊บเดียวหนึ่ง
จ้ามันใหม่ตั้งแต่มึงพลิกปิ้งไปพุ่นหรือมึงบ่เบิ่ง มึงอย่ามาว้าว
เว้าม่วนๆแน่ผู้บ่าวนั่งอยู่ก็ได้
กวดอยู่คือไก่สิออกไข่ ฮะ
เว้าม่วนๆเว้าค่อยๆโดยอีน้อย
โย ย
โอ้ยนะบอกก็บ่คืออีก
แลอีกเลยบ่ โดยมันอัน มันอันใหม่ตั้งแต่หัวปอดมึงกับจี้อะจี้พุ่น
เฮ้ย
นี่ถ้ากินปิ้งเป็ดใหม่ก่อน
วันนี้ก็ถ่าย
โบเด้อ อุตส่าห์จี้ปิ้งเป็ดให้นี่จี้เป็ดให้บ่แม่น
ลำ
แน่แค่เราสิไปลวกผักกระเดาเลยจนกินอิ่มเนาะ
แม่น
บ่ทันแล้ว กินเบิดแล้ว
บ่เอาเนาะ
จักเป็นอะไรได้นักเป็นคือจังว่าเป็นอันกระวนกระวายเป็นอันบริยูกับหมอง
เป็นหยังบ่
จิตใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
อือจักว่าเป็นอะไร
อืม แม่น เริ่มๆลิ้นเริ่มพันกันแล้ว
เมาซ่าบ่
<laughs> กินที่น้อเดี๋ยวมันทิดได้แกงหน่อไม้ใส่ใบชา
มึงกินน้อยเดียวอีหยังกินจนอิ่ม
แกงหน่อไม้เขาสดใช่ว่าซั่น
ครั้งแรกได้นี่กินน้ำแกงหน่อไม้
ลิ้นน่ะจนแข็ง
เพราะว่า
ใบชา <laughs>
กำหนึ่งใบมันน่ะเนาะ
มันว่าเอาใบชาเฮ็ดยานาง
โอ้โห
ทำใส่กับจะนาง
ก็เคยเห็นอยู่นี่นะ
อืมครั้งแรกเลยที่ได้กินนี่นะ
ลิ้นน่ะจนแข็งเดี๋ยวจะพันกันละ
แกงหน่อไม้ใส่
เขาสิว่าเมาเดี๋ยวนี้นะ
ชา
โอ้ยบ่บอกกะฮู้เลยเฮ้ย
รับคักปานหยังมื้อแลง
เมาซา
ใหม่คักอะไร
แม่นเนาะ
ขมนี่ฮะมึง
อ้าวคือว่าบ่ได้ใส่บี
ขมหรือแซ่บ
มันใหม่ เป็นตาอายเนาะ
กินมันอิ่ม
เอาไปจับอย่างเงี้ย
โอ้ยมันสมอยากเด้อ
เอากันเบิดเดี๋ยวเด้
นาสิตายก็ดันด้นพากันแบกแยงแบกกระถังไป
ขอหยอกซื่อๆ
คอยว่าอะไรนะเขาบอกหยอกซื่อ แบะ นางคนจริงอย่ามาหยอกมึง แล้วเลย
จกหัวใจมาวัดกันโลดไผจริง
บัดสิเอาให้กินเพิ่นไป ไม่จังๆมึงเนี่ยนะเบิ่งทางในน่ะคือบริอยากซุกนะ ใหม่ก่อนซุก
เออก็แซ่บดีเดะ
<laughs> กินแบบใหม่ๆ
น้องจ๋ามาถึงลาพาจากกันเด้อจ้ากันขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วเจ้าค่ะคอยพบพ้อกันใหม่จ้าโดยสบายดีเจ้าค่ะ
มังฟ้าด่างแบบ มังฟ้าด่างแบบนี้ ป่าขึ้นเพื่อให้บดออก ป่าขึ้นบ่